สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับ POCO F6 กับเกม Warzone นะ เกมนี้เป็นเกมที่กินสเปคมากๆเลยนะครับ ก็มา test ต่อจาก iQOO C9 Turbo นะ ตอนนี้เนี่ยตัวนี้กำลังลดราคาที่ LAZADA นะครับ ก็ราคาดีเลยนะครับ ตัว RAM 12 เนี่ยเหลือประมาณ 12,500 นะครับ ส่วนตัว RAM 8 เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 1,900 นะ มาดู setting นะครับ เราตั้งเหมือนกันหมดเลยนะ นี่เป็นสูงขึ้นแล้วก็ FPS แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับ จริงๆเนี่ยผมอัดไปแล้วรอบนึงนะครับ คือตัวอัดหน้าจอเนี่ยมันเด้งทุกตัวเลยนะ ไอ้ตัวนี้ก็ไฟล์เสียนะครับ เสียไปแล้วเมื่อคืนนะครับรอบหนึ่งนะเพิ่งมาเช็คเมื่อเช้าคือแบบไฟล์เสียเลยนะครับ ใช้ตัวอัดของเครื่องก็เสียนะ แล้วก็ถ้าใช้เป็นตัวนอกเนี่ยผมอัดแล้วมันก็แบบเด้งหายปิดเองเลยนะครับ ก็อัดไปแบบ1นาทีแล้วมันก็หายไปเลยนะ หยุดอัตโนมัติเลยนะครับ อันนี้มาแล้วครับ ตอนนี้คือเราได้โดดเลยนะเนี่ย เฟรมนี่ก็วิ่งเกิน 60 นะครับเนี่ย 90 นะ มาครับ อันนี้เดี๋ยวลองวัดอุณหภูมิให้ดูกันนะครับ ช่วงแรกเลยฟึบ นี่ 37 นะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันกำลังเย็นๆนะ นี่มีเกินไป 94 นะครับ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็โหมดประสิทธิภาพแล้วก็เกมโหมดเนี่ยผมก็เปิดเป็นสูงสุดหมดเลยนะ โอ้ my god อย่าพึ่งเลย โอ้โห รู้ได้ไงวะ โอ้ กี่ทางวะเนี่ย frame rate เนี่ยทะลุมา 90 เลยนะครับ แต่ตัว C9 Turbo เนี่ยเฟรมไม่ค่อยทะลุมาขนาดนี้นะครับ นี่มีแบบเฟรมร่วงบ้างนะครับทุกคน
Your teammates sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy. Your teammates done in. They're returning to base.
ตอนนี้รู้สึกว่าความร้อนเนี่ยเริ่มมาแล้วนะ เริ่มอุ่นๆแล้วนะครับที่ขอบเครื่อง เหมือนว่าเฟรมเนี่ยมันจะมาตันอยู่ที่ 59 นะครับ เอ้ากระสุนหมด นี่ เฟรมนี่ก็ล็อกไว้ที่ 60 เลยนะทุกคน เนี่ย เล่นได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ผมอัดไปแล้วคลิปนึงเนี่ย คือคลิปนั้นเนี่ยมันจะมีความแบบกระตุกเป็นช่วงๆนะ กระตุกแบบภาพค้างไปเลยนะครับ เนี่ย พูดปุ๊บเป็นปั๊บเลยนะ ก็ยังมีอยู่นะ แล้วก็หลังจากที่อัดคลิปนั้นไปแล้วก็ไฟล์หายเนี่ย มันก็ได้มีอัปเดตเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นอัปเดต HyperOS นะ น่าจะแก้บั๊กหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นไม่มากแล้วนะ แต่เมื่อกี้พูดปุ๊บมันเป็นปั๊บเลยนะ เป็นประมาณนั้นนะ แต่ว่าผมไม่ได้เซตปืนไว้นะที่มันมี skin นะ เนี่ย มันจะมีแบบกระตุกแบบ frame drop ไปหวบหนึ่งเลยนะ เมื่อกี้ก็เหลือ 30
Gas inbound. Safe zone relocated.
เอาปืนอะไรดี โอ้ขึ้นข้างบนก่อนละกัน เนี่ย เฟรมมันจะลดแบบ ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ย 30 นู่น
Requested close air. Target marked.
อุ้ย จากไหนวะ โอ้ เนี่ย พอโดนยิงแล้วแบบเฟรมมันลดเลยนะครับ มา เดี๋ยวผมจะเล่นแบบเดี่ยวให้ดูนะครับ แมปเล็กๆนะ มาแล้วนะตอนนี้ เนี่ย เราจะลองเล่นแบบแมปเล็กๆดูนะครับ แมปนี้เลย ซึ่งแมปนี้เนี่ยเหมือนมันจะล็อกไม่ให้เกิน 60 นะครับ จากที่ลองเล่นมา นี่ ตอนนี้เนี่ยเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ความร้อนก็ ปึ๊บ 45 40 เนี่ยขึ้นเร็วเลยนะ 46.1 นะครับ ตอนนี้ อุณหภูมิห้องก็ประมาณ 28 29 นะครับ ตอนนี้ความร้อนเริ่มทะลุหลังเครื่องมาแล้วนะ ปึ๊บ เก็บ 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 โอ้ จากไหนไม่รู้วิ่งก่อน นี่อีกอันหนึ่งเนี่ย ตอนวิ่งมันจะแบบแหลกๆนะครับทุกคน เฟรมมันจะค่อนข้าง โอ้ย กระสุนหมด โอ้ นี่ไง ใส่เกราะก่อนนะ กระสุนก็หมดนะครับตอนนี้ เนี่ย เฟรมมันจะแบบ ทีแรกมันก็อยู่ 60 นะครับ เนี่ย มันก็ร่วงเลยนะ ดู โอ้ย โอ้ย โอ้โห กระสุนหมด ดีนะเป็นบอท ยิ่งแบบตอนที่เราโดนยิงเนี่ย คือมันจะลดลงเยอะมากนะครับ มันลดจนแบบทำให้เรายิงไม่โดนเลยนะ โอมากันอีกแล้ว กระสุนหมด มาแล้ว กระสุนได้แล้ว อยู่ไหนวะ ข้างบนนู่นเลย ไม่โดน ไปดีกว่า เนี่ย คือมันค้างแล้วเฟรมก็เหลือ 40 อะไรแบบนี้เลยนะทุกคน วันนี้มีคนหรือเปล่า อุ๊ย อุ๊ย ทุกคนดู เดี๋ยวต้องแหงนดูนะครับ เผื่อจะมีคนมา ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ เนี่ย ดูดิ เฟรมเหลือ 25 24 เนี่ย 20 โอ้โห ดูแค่เก็บ loadout นี่ก็ FPS เหลือ 13 เลยนะครับ นั่นจะเป็นเรื่องความร้อนหรือเปล่า ความร้อนเนี่ยก็อยู่แบบกลางๆนะครับ กลางๆ 46 47 นะ วนอยู่ประมาณนี้นะครับ จะร้อนกว่าตัว iQOO C9 Turbo อยู่ประมาณ 1-2 องศานะครับ แบบอัดหน้าจอเหมือนกัน ตั้งค่าเหมือนกันเลยนะ 44 45 นะครับ ตรง CPU ก็ 45 นะ ข้างหน้าก็ 46 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันไฟล์จะเสียอีกไหม ถ้าเสียอีกเนี่ย ผมก็น่าจะให้ดูที่กล้องเองนะครับ เนี่ย ให้ดูตรงที่เราใช้กล้องถ่ายเอานะ เดี๋ยวจะไปไหนเนี่ย ลงวันนี้เลย ปุ๊บ เนี่ย คือตอนจะลงเนี่ย เฟรมมันก็หายไปหวบหนึ่งเลยนะ เฟรมมันหายไปแล้วแบบ มันทำให้เราแบบชะงักไปแป๊บหนึ่งเลยอะ ต้องมองจากระยะไกลก่อนนะครับ เนี่ย ดูดิ ตอนยิงเฟรมเหลือ 20 โอ้ กระสุนหมด มา นี่ โอ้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  ตาย จะรอดไหมนี่ รอดเฉยเลยมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ในคุกนะ มันก็แบบเฟรมมันก็ยังลดอยู่นะทุกคนเนี่ย มันค่อยๆเพิ่มนะ
While you wait, feel free to give these wankers a proper cheering. And if you find something to blow, feel free to give them that as well.
เดี๋ยวเราจะเปิดกราฟให้ดูนะครับ หลังจากที่เราเล่นจบนะครับ อาจจะเล่นไม่ถึง 30 นาทีนะ เพราะว่าถ้าเล่นถึง 30 นาทีเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะหนักกว่านี้นะ FPS มันก็น่าจะลงไปแบบเยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็เลยแบบเทสแค่นี้พอแล้วกันนะทุกคน นี่ไง โดนไปดิ
Your teammate's done in. Returning to base. Enemy UAV active. Your teammate was sent to the gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ดูดิ อ้าว
Enemy dropping into the AO.
ขึ้นข้างบนละ ขนาดจะอยู่ในตึกเฟรมยังลดนะทุกคน ปกติอยู่ในตึกนี่เฟรมจะต้องแบบ ขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยอยู่ที่ 40 เฟรมนะ โอ้โห ปืนอะไรเนี่ย กระสุนไม่มี ใครยิงเราอะ อ๋อ เจอละ อุ๊ย มาจากไหน น่าจะข้างหลังหรือเปล่า โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคน เฟรมก็ลดลงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ครับ เฟรมที่ทำได้นะครับ มันจะแบบเกิน 60 ไปแค่ช่วงเดียวนะ เนี่ย มันจะเกิน 60 ไปแค่แบบแป๊บเดียวนะครับ ประมาณแบบ 2-3 นาทีนะ พอ 5 นาทีเนี่ยคือเฟรมเนี่ยมันจะมาล็อกที่ 60 เลยนะครับ แล้วก็จะมีอาการแบบแกว่งๆนะครับ แบบติดๆขัดๆ เล่นอยู่ 60 เฟรมก็ร่วงมาเหลือ 20 เหลือ 10 อะไรแบบนี้นะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ อันนี้คือกราฟเมื่อวานนะ อ่ะ เดี๋ยวดูกราฟวันนี้นะครับ เล่นไปนะครับ 15 นาทีกับ 9 นาทีนะ 9 นาทีนี่น่าจะเป็น อันแรกนะครับ ใช่ไหม เนี่ยมันก็จะล็อกที่ 60 นะ แล้วแบบมันก็จะแบบลดลงมาแบบฮวบนึงเลยนะ แล้วมันก็จะทำให้เราแบบยิงไม่โดนนะครับ เนี่ยมันลดมาเหลือ 30 เฟรมอะไรประมาณนี้นะ ถ้าใครสนใจเครื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิม ตอนนี้เนี่ยก็มีลดราคาอยู่นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปละ อยากให้เทสเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ